มื้อนี้เป็นวันที่ห้าของการมาอยู่จีนนะคะเฮาก็สิพามาเบิ่งอ่าผลงานฝีมือการวาดภาพของกวีของชาวจีนนะคะชื่อดังระดับโลกนะคะ เป็นการวาดภาพที่สวยงามแล้วก็มาเบิ่งวิวทิวทัศน์นะคะอ่าที่สวยงามที่เฮามิเคยเห็นนะคะ มาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวเขาแล้วก็มาเบิ่งสะพานอ่า นี่ค่ะสะพานข้ามไปนะคะ สวยงามอีหลีซุมเจ้าแล้วก็หวาดเสียวนั่นค่ะ อันนี้ที่พามาเบิ่งเนาะเฮาก็มิเคยเห็นนะคะปะ เฮาก็ได้ย้ายที่พักนะคะ มาอยู่ที่เมืองอ่าจางเจียเจี้ยนะคะ เป็นอ่าโรงแรมระดับห้าดาวนะคะ
หลัง จินนี่จินนู่นอะไรอย่างเงี้ยอ่านะทำให้ฝรั่งเนี่ย
จากนั้นนะคะ เฮาก็จะเดินทางไป
ไม่อยากมาเที่ยว
อ่า
ถูกยานะคะของแถบนี้นะคะรวมถึง 芙蓉镇凤凰
ดู สิ่งต่างๆนะคะเบิ่งแหน่บ้านเมืองเพิ่นนะคะเป็น
รู้ไหมคะชอบ
ตึกรางบ้านช่องก็เยอะนะคะ แต่ว่าวิวทิวทัศน์ภูเขาล้อมรอบนะคะ สวยงามนะคะ น้ำใสสะอาดนะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อรองสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่จีนนะคะเราก็สิไปเบิ่งอ่า
การถูกการ แข่งขันสูงกดดันเยอะค่ะอ่านะแต่ที่ไปเรียนที่ไทยเนี่ย
นี่ค่ะที่แรกว่าจะไปขึ้นอ่าอะไรนะ
สบายกว่าค่ะแข่งขันเนี่ยนะคะไม่ได้สูงเท่าประเทศจีน
หุบเขาอวตารนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่ามื้อนี้นะหมอกลงจัดนะคะเราก็เลยได้มาแวะเบิ่งอ่า
แล้วที่ไทย
ผลิตภัณฑ์ยางพาราแล้วก็อ่าพลอยนะคะมาเบิ่งซะก่อนว่า เป็นแนวเรือนะคะเพิ่นอ่าเฮ็ดผลิตภัณฑ์นะคะจาก หินต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นการลงร้านนะชนิดหนึ่งนะคะ เป็นอ่าโปรแกรมอยู่ในทัวร์แล้วก็สวยงามดีนะคะอ่าเครื่องนอนเครื่องนุ่งก็เยอะแยะมากมายนะคะเพิ่นไม่ได้เอาไปถ่ายในรายละเอียดนะเราก็ถ่าย
ขนมเนี่ย มานะคะเอ่อขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เบาๆนะคะจากนั้นเราก็เดินทาง
ถ้าท่านรู้สึกว่านะคะขนมของเขาเนี่ยใช้ได้นะคะอ่าอยากกลับไป
ไป ต่อนะจ๊ะ
ใช่นะคะอ่านี่คือวันผลิตเดือนเก้าวันที่สิบ
อันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หินทรายนะคะ จะมีรูปภาพเต็มไปหมดเลยนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ก็มีการเปิดเสียงภาษาไทยแสดงว่า
และความงามแห่งธรรมชาติในโลกที่เป็นนิรันดร์ หลังจากหกพันล้านปี
นักท่องเที่ยวคนไทยหลายนะคะที่มาเที่ยวจีนเนาะ
ในการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอันซับซ้อนแสนยาวนาน และหกพันล้านปีแห่งวิถีชีวิตที่หมุนเวียนอันโศกเศร้าและรุ่มหวง ซึ่งได้ก่อกำเนิดผืนแผ่นดินมหัศจรรย์แห่งนี้ที่มียอด
เป็นรูปภาพที่ ทำขึ้นจากไม้และ นี่ไม้จริงๆนะคะ เป็นไม้แล้วก็ เป็นทรายเป็นหิน
อืมก็อันนี้น้ำจริง
อืมสวยมาก
น้ำจริงลองจับดูดิเปียก
เนี่ย
เปียกไหมดูดิ ไม่เปียกเหรอ
อันนี้เป็นเม็ดทราย
สวย สอใหญ่ ดินสอใหญ่ นี่เป็นดินสอใหญ่ เป็นทรายที่ผสมสีไว้วาดภาพนะคะ
จากนั้นเราก็เดินทางไปอายุ อ่า อุทยานนะคะ อุทยานเพื่อที่จะไปเบิ่งสะพานนะคะ สะพานสูงนะคะ เป็นสะพานแขวนนะคะ ที่ อ่า ข้ามแม่น้ำนะคะ
มาณเกือบสามกิโลพี่
แม่น้ำไป
นะสามกิโลมันเป็นอย่างนี้สามกิโลเนี่ยบันไดมันเยอะผมไม่ค่อยอยากจะ
จากตรงจุดนั้นจะสูงคักนะคะ บางคนก็ ไป อ่า
เนี่ยมาถึงมาถึงขั้นแรก
กระโดดนะคะกระโดด jumping นะคะมี
ฉะนั้นเรา
jumping ด้วย แต่ว่าเราน่าจะไม่ได้กระโดดนะคะ เราจะเดินทางไป ไป ไปกันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เราเดินทางไปนี่ก็คือฝนรินปรอยๆนะ ฝนตกปรอยๆนะคะ มันก็มีแน่มีนอนกับอากาศนะคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยว อ่า หนาวนะคะ มี สามสี่ ฤดูนะคะ จากทริปที่เราไปครั้งนี้นะคะ มันคาดการณ์ไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าจะมาก็ให้เตรียม อ่า เสื้อกันฝนแล้วก็ อ่า เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ วันละสามเวลาพู้นเดะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ เราจะเห็นว่า วิวทิวทัศน์ อ่า ขึ้นไปทางภาค อ่า อีสานของจีนนี่ก็จะสวยงามมากนะคะ จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะคะเป็นภูเขาหินทรายนะคะ
มีมองแก้วดู
ตอนนี้เราก็มาดู อ่า ผลิตภัณฑ์ที่ อ่า อ่า ชนพื้นบ้านนะคะ ชนพื้นบ้าน ชนชาวเขานะคะ อ่า นำมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ก็น่าจะเก็บ
นี่ควายที่ผู้หาย
ผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะมาขายแล้วก็มาเล่นด้วยกันซะมากกว่านะคะ
นี่ผู้มา
เราก็จะไป อ่า จ่ายตังเข้าไปดู
เมืองโบราณ
อ่า อุทยานแห่งนี้นะคะ จะเป็นภูเขาที่วิวสวยมากเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เหมือนมาเดินที่บ้านเราเลย เจ็บปะ
เพิ่นก็เอาแนวมาขายก็จะเป็นถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ เก็บตามฤดูกาล ที่สำคัญนี่นี่เกาลัดนะคะ เกาลัดค่ะเก็บมาจากต้นแล้วก็มาคั่วให้นักท่องเที่ยวเห็นเลยนะคะ ไม่แพงนะคะ อ่า ก็ประมาณสิบหยวนนะคะ สิบหยวนห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาทนี่กินหลายแล้วก็ค่อยซื้ออยู่นะคะ อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมาก นี่ท่านเจ้าเป็นภูเขาหินทรายนะ ก็มีน้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนี่นี่นี่มีน้ำตกสูงลงไปตรงหน้าผานะคะ เขาก็จะทำเป็นอ่า มองลงไปนะคะ เป็นเป็นอ่าภาพสามร้อยหกสิบองศานะคะ ตรงนั้นนะคะ ลูกชายค่อยลงไปเตฟานลงไปอยู่แต่ว่าแม่ไม่ลงนะจ้าแม่กลัวนะคะ ไม่ลงไปไม่ไหวมันเมยแล้วนะคะ นี่ ดู ค่ะสวยงามจริงๆ มันเป็นภูเขาสูงมากนะคะ น่าจะไม่มีคนอยู่เนาะแถวนั้น แต่ว่าเขาก็อ่าทางจีนเขาก็นี่ค่ะ จะทำเป็นจุดชมวิวนะคะ นี่เตฟานลงไปเตฟานเก่งขนาดเลยนะคะ ลงไป นี่จบตรงนี้นะคะ สามารถลงไปถ่ายรูปสามร้อย หกสิบองศาได้เลยนะคะ เป็น วงกลมอยู่วงกลมนะคะ เป็นบันไดขึ้นไปเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ไปถ่ายรูปนะคะ ใครไหวก็ขึ้นไป ลงไปถ่ายนะคะ เราไม่ไหวเราก็ไม่ไปนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่หุบเขาอะไรไม่รู้นะคะ มีน้ำตกด้วย จุดไฮไลท์ตรงนั้นเราลงไปไม่ได้เราย่านนะ เรากลัวนะคะ ไปไม่ได้เลยจ้า เก่งมากถ้าใครลงไปได้ไปนั่งถ่ายรูปเซ้ยอยู่ อันนี้ก็ ส่อง ส่องกล้องดูก็ได้แต่ว่าต้องสแกนนะจ๊ะ ลงไปเมื่อกี้เหนื่อยมาก <laughs> ไปเดินกลับ ไปที่ อุทยานนะคะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งสะพานพะเดือผู้นี่ นะคะไป
กลับออกมามาซื้อเกาลัดนะคะ เพราะว่าตอน อ่า ที่เราไปนะข้อยก็ว่าเดี๋ยวยายข้อยยังสิออกมาซื้อนำเจ้าเด้อ อั่น ข้อย อั่น กลับมาซะก่อน เลาก็
เกาลัดเกาลัดสองละ
แน่ๆมาซื้อมาซื้อ เพิ่นย่างออกมาเลาว่าเนาะ อั่น ซุมข้อยเว้าคนละภาษาแต่ซุมข้อยเข้าใจดี แล้วข้อยก็ซื้อนำเลาสิบหยวนนะคะ เต็มถุงแล้วมันก็ห่อเพ้อห่อเพ้อเพิ่นว่าเอาไปกินโลดเพิ่นว่า ก็คือละเบิดนักท่องเที่ยวแล้วล่ะเพิ่นว่าเนาะ ข้อยก็เออ ไป เรามาเบิ่งสะพานค่ะ ฝนรินซุมเจ้านี่
ทะลุอุโมงค์เจาะอุโมงค์แล้วก็มาต่อเลย
หนาวพร้อมเดะ สะพานนี้นะซุม
ต่อจะไปเจอเหวแล้วก็สร้างสะพานค่อมมาที่เขาบอกว่าการสร้างที่สร้างมาเขาบอกมันสร้างยาก
ซุมข้อยก็ได้ห้าวไป ไปปุ๊บนะคะ เพื่อว่าที่จะไปเมืองเฟยหงนะคะ
เป็นจุดที่สร้างยากจุดหนึ่งของของสะพานเพราะมันรอยต่อของเหวเนี่ย
เมืองเฟยหงก็คือ เมืองที่อ่า มีน้ำตกนะคะ
มันจะแคบ
มีน้ำตกอยู่บนหน้าผาแล้วก็มีบ้าน
แล้วก็จะไปเจอเขาที่เป็นอุโมงค์ทะลุมาเลยเนี่ย
ล้อมรอบนะคะเป็น
จุดยากของมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ชนเผ่าจูเจี้ยนะคะ ที่อ่าเพิ่นอาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ
สะพานอ่ายจ้ายครับ
เนาะ อันนี้ก็คือสะพานแขวนนะคะ
อ่ายจ้าย
อายได้
บางคนนะมาเล่นจัมปิ้งมันมีจัมปิ้งด้วย
อ่าใช่มันตรงสะพานแขวน นะ
อันนี้คือลิฟต์นะคะลิฟต์สามารถ
แต่จุดเด่นก็คือมันจะเป็นเหล็กกล้า
ขึ้นลงไปได้นะ
แล้วก็สะพานเนี่ยคุณสังเกตนะ
เราอาจจะใช้เวลาไม่นานในตรงนี้นะคะ
ปกติแล้วปีนึงเนี่ยมันจะดำละ
เพราะ
เพราะมันเป็นสีขาว
เพราะว่ามันไม่มีในโปรแกรมเนาะ
เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วเนี่ย มันจะมีคนเข้าไปล้างนะเนี่ย
ก็คือไกด์เพิ่นใจดีนะคะเพิ่นก็เลยพามาเบิ่ง
โอ้ก็ดูแลอย่างดีนะพวกสลิงเอยอะไรต่างๆเนี่ยปีนึงมันจะขุ่นมันจะดำมันมีพวก เอ่อฝุ่น ทีนี้เขาก็ขึ้นไปล้างเลยเมื่อประมาณครึ่งเดือนที่แล้วนะก่อนวันชาติจีนนะเขามาล้าง ตรงไปเลยครับตรงไปเลยเอาอะไรหัวหน่อยหนู
ลงมาแล้วนะคะนี่ ตอนที่แรกคิดว่ามันละมีใหญ่เลยค่ะ สะพานนี้ใหญ่ใหญ่มันเป็นสะพานแขวนนะคะ ไอ้เส้นๆน่ะที่เราเห็นแขวนๆคือมันเป็นลวดสลิงนะคะ
โอ้
ลวดสลิงที่ใหญ่บักคักเลยนะคะ
เสียงดัง
มันจะมีลิฟต์ลงมาขึ้นลงนะคะ
จัง
มีลิฟต์แก้วนะ ตอนที่เราขึ้นไปลิฟต์แก้วนี่นี่ค่ะ เขาก็จะโดด jumping ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้มันฝนรินนะคะ เราก็ไม่สามารถจะโดดได้ลูกชายข้อยแม่ข้อย
มาดูสะพานอะไรจ๊ะ
สเตฟานจะโดด โดด
สะพานไปแล้วก็ลุ
หายใจ
สะพานไอได้ สะพานไอได้ ข้างล่าง เป็นสะควาสะพานแขวนที่เหล็กกล้าที่สุด <laughs> ใช้เหล็กใหญ่มากไหว หัว เสียงดังเป็นตาย้านกันเนาะ ข้างบนนั่นแหละใช้งานจริงเลย ใช้งานได้อีหลีทางทางเทิงน่ะ
พอคือยางกันมาบาย
อืม จะเขาเรียก ปิดกล้องไงเนี่ย
ปิดกล้องไปเลย
นี่
ฮัลโหล
มันเมื่อยเนาะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะเทื่อหน้าเราจะพาไปเที่ยวซิเลอกะติดตาม
ยังพี่บาสถ่ายพี่บาสไม่ถ่ายแล้วพี่บาสเหนื่อย
ท่าเบิ่งตอนต่อไปนะคะ
เหนื่อย
ฝากแหน่เด้อ phuthai ไปเท่ว
ไม่ไหวแล้วพี่บาส